สวัสดีครับทุกคน อยู่กับช่องแหลกแหล Channel วันนี้ก็อยู่กับกัปตันหนุ่มหน้ามนคนโคราชนะครับ วันนี้ก็จะมาพาทุกคนกินโคตรกะเพรา ผัดกะเพรา ผัดเอง ผัดเมื่อกี้เนี่ยครับ แล้วก็วันนี้มีอะไรมาก ไข่ดาวสามฟอง กินข้าวนำกันเลยครับ โบ๊ะเข้าให้ไปเลย โอ้โห ความแบบหอมแบบหอมกะเพรา นี่นะทุกคน เราก็จะโรย ใช้มือก็อย่าว่ากันเด้อ เพราะล้างแล้วเนาะ ล้างแล้ว หอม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 แบบ เพื่อความยั่วนะทุกคน เราก็ต้องแบบพริกน้ำปลา เป็นคนที่ชอบกินพริกมากๆ เลย ชอบกินพริกแบบโรยเข้าไปเลย เนี่ย โรยแบบ อ่ะ ไม่พอเดี๋ยวค่อยเพิ่ม อย่าให้มันเกิน ถ้ามันขาด ขาดดีกว่าเกินนะ ถ้าเกินมันจะเค็มเกินไปนะ มันจะกินไม่ได้เนาะ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ขอบรรเลงเลยแล้วกันวันนี้ เมนูง่ายๆ วันนี้ อร่อยครับทุกคน อร่อยมาก พริกเขียวนิดนึงอ่ะ ความกะเพรา ไข่ดาวดูอ่ะ ไข่แดงเยิ้มๆ มาครับ ไข่โต๊ะ อร่อยมาก ไข่แดงแบบเยิ้มๆ ไข่แดงเยิ้มๆ อร่อยแท้ๆ มาเด้อ มากินข้าวด้วยกัน ใครไม่ได้กินข้าวก็มา ข้าวด้วยกันครับ เมนูง่ายๆ วันนี้ อ๋อ เผ็ด ทุกคน ตันเผ็ด โอ้ เชิญกินเผ็ดแต่ตอกพริกกี้นี่นะ ว้าย จะอร่อยทุกคน ถ้าไม่เผ็ดมันก็ไม่แซ่บเนาะ เผ็ดอ่ะทุกคน แต่อร่อยอ่ะ ชอบ ปักเลยไหม มาจ้ะ การกินกะเพราที่ถูกหลัก ก็ถั่วสด ไม่ใช่เอาไปผัดนะ ถ้าเป็นสมัยอยู่นักเรียนน่ะ กับข้าวตอนเที่ยงน่ะ ชอบเอาไปผัด จักไปไหนชอบเอาพากันไปผัดเนาะ ไม่ได้ มันไม่ถูกอรรถรส หัวหอมอย่าให้ขาด อะไรทุกคน วันนี้ก็กินไม่หมด เหลือคนจะผอมนะครับ คนจะผอม กินได้เท่านี้จริงๆ ทุกคน ยังไงก็ฝากติดตาม กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพจของเรา เดี๋ยวเราจะขึ้นเพจให้ตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊ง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 นะ สุดท้ายนี้วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยว EP หน้าพาไปกินอะไรว่ากันใหม่ ยังไงวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย